สบายดี สวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เอฟซีเบิดสู่คู่สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวอิดมาลาพี่น้อง มื้อนี้สาวอิดก็อยู่ป่าพี่เนาะ มาเลี้ยงงัวพี่น้อง พ่อกับแม่ก็บ่อยู่เนาะ ไปซื้อไม้สังไพร เลี้ยงงัว เลี้ยงงัวพี่น้อง สาวอิดอยู่นาคนเดียวเนาะมื้อนี้ บ่ได้ดำนาก็มาเลี้ยงงัว อยู่ป่าอ้อยนี่แหละ เข้าไปเลี้ยงงัวอยู่นาในเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้สาวอิดก็ออกมาแล้วแหละ เลาะออกมาเลย ก็สิเลาะเมือเนาะ ค่อยเลี้ยงเลาะเมือพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ดำนา พ่อแม่บ่อยู่ พ่อแม่กับน้องพากันไปซื้อไม้สังไพรมาเฮ็ดฮั้ว ฝนก็บ่ตกเนาะ ดำนากะบ่มีเงินซื้อน้ำมัน จูบน้ำใส่ ก็เลยพากันหยุดเนาะพี่น้อง หยุดบ่ได้ดำนากะสิเฮ็ดฮั้วต่อบัดนี้ สาวอิดก็เลี้ยงงัว งัวก็อิ่มแล้วแหละ พากันเลาะเมือตามทาง ไปไปไป ยังงัว 14 โตเนาะพี่น้อง ตอนทำอิดมี 15 แต่ว่าปล่อยออกแล้วตัวเถิกเหลืองนะเนาะ ปล่อยงัวเถิกเหลืองออกแล้วก็ยังเหลือแต่ 14 ไล่งัวด้า ไปไป ย่างให้ทันหมู่เลย ย่างตามทางแบบนี้ก็สบายเนาะพี่น้อง บ่ได้ยากไล่ มันมีฮั้วเบิดสองฝั่ง มีแต่ปล่อยให้มันย่างไปตามทางเลย เป็นฮั้วแบบนี้ไปจนสุดเลย จนฮอดนาสาวอิดพู้นแหละเนาะ เอาไม้แส้ไล่เอาพี่น้อง เอาไม้ตีเอา บ่ได้ใส่หมากกระทุน ย่านมันเจ็บ ตีเอาแบบนี้เฮาก็บ่ได้ตีแฮงเนาะ ตีค่อยๆ ใส่หมากกระทุนแล้วย่านมันเจ็บ สงสารมัน แพงมัน ไปย่าง ย่างนะแม่ ตีเด้นี่ เหยียบเชือกตัวเองเลย ย่าง ย่าง บ่กล้าย่างก่อนเนาะพี่น้อง ย่านโตดำใหญ่นะ เพิ่นย่านงัวเถิกใหญ่ซน เพิ่นก็สิย่างตามหลัง ไป ไปก่อนจ้ะ ดา ล่อๆ ถอยๆ อยู่ บ่หาญไปก่อน ย่างตามหลังเด้อ เลี้ยงงัวกะสบายแท้ๆ พี่น้อง บ่ได้ยากไล่เนาะ ย่างเมือเองตามทางเลย สบายแบบนี้ก็พอเลี้ยงอยู่เนาะ เมื่อยแน่แต่ก็มีความสุข ย่างเป็นแถวไปพุ้นเลยพี่น้อง โอ้ย อยากน้ำเย็นเด้อ คือสิมีแฮง เบียร์เย็นๆ เด้ เริ่มพีแล้วงัวกะ ได้กินหญ้านาหญ้าอ่อนเนาะ ฝนหำ ใกล้สิสุดแล้วพี่น้อง จักหน่อยก็ขึ้นทางแดงเนาะ มาฮอดทางแดงแล้วพี่น้อง เพิ่นก็สิฮู้จักทางเองเพิ่นโลดดอกเนาะ แหว่เมือนาตัวเองเลย ทางเด้อ ทางเด้อ ตามทางเมือโลดเด้อ โอ๊ย โอ๊ย ย่างตามทาง สุดทางอันนี้กะฮอดนาสาวอิดเนาะ ใกล้ๆ หนึ่งพี่น้อง ย่างคราวเดียวหนึ่งกะฮอด งัวกะฮู้จักความอยู่ บ่ได้ยากหลาย ย่างไปนำทางเลย มาฮอดเถียงแล้วพี่น้อง งัวกะสิมายืนถ่าอยู่จะกินเกลือเนาะ สาวอิดกะสิเอาเกลือให้งัวกินนะพี่น้อง พากันกินเกลือพี่น้อง มาฮอดก็แล่นใส่โลดเนาะ เอาเกือให้นำก็บ่ทัน สิตำเฮาผู้เจ้า อ่ะ กินในมือนี่ เออ เออ เจ็บ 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 ลิ้นคือซาแท้ เจ็บ หากินอยู่ผู้ไป หมู่เจ็บนี่ ฮ้องอื้อๆ นี่แล่นจะสิตำเฮาผู้เจ้า แล่นนำเกือ ไคแต่สาวอิดมาฮอดเถียงเนาะพี่น้อง มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้ว ฝนกำลังสิตก ตกแฮงๆ หน่อยกว่า พอได้มีน้ำดำนา เบิดแล้ว เบิดแล้ว เบิด บัดนี้ พากันไปนอนพักผ่อนไป มันเบิดแล้ว มานอนพักผ่อน เอ้า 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 น้ำ เบิดแล้ว บ่มีเกือ น้ำอยากกินเกือพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดเถียงแล้วพี่น้อง สาวอิดก็เอาเกือให้งัวกินแล้วแหละเนาะ หลังจากที่กินเกือแล้วก็สิพากันลงผายพุ้นแหละพี่น้อง ยังบ่ทันได้กินน้ำซ้ำ สาวอิดก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ไว้พบกันใหม่ที่คลิปหน้า สบายดี